พระธรรมฮักกัยเป็นคำเผยพระวจนะสั้นๆแต่ทรงพลังเต็มไปด้วยข้อความที่ลึกซึ้งหลังจากอิสราเอลกลับมาจากการเป็นเชลยในบาบิโลนผู้คนเริ่มพึงพอใจจดจ่ออยู่กับความต้องการของตนเองและละเลยการสร้างพระวิหารของพระเจ้าขึ้นใหม่พระเจ้าตรัสผ่านทางฮักกัยเรียกคนให้จัดลำดับความสำคัญของชีวิตโดยให้ความสำคัญแก่การบูรณะพระวิหารของพระเจ้าก่อนแสวงหาความสะดวกสบายของตนเองพระเจ้าเรียกร้องให้ผู้นำและประชาชนหันมามีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการสร้างพระวิหารขึ้นใหม่พระธรรมฮักกัยเตือนเราถึงความสำคัญของการให้พระเจ้ามาก่อนในชีวิตของเราเราควรสำรวจดูว่าวันนี้เราจัดลำดับความสำคัญสิ่งต่างๆอย่างไรเราให้การแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเราหรือไม่เรากำลังลงทุนเวลาทรัพยากรความสามารถในการสร้างอาณาจักรของพระเจ้าอยู่หรือเปล่าอย่ายอมให้ความสะดวกสบายหรือความสุขสำราญแห่งโลกนี้มาเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้เรารับใช้พระองค์อย่างเต็มที่เช่นเดียวกับคนยูดาห์เราอาจจะเผชิญกับอุปสรรคและความท้อแท้เมื่อเราพยายามทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าพระธรรมฮักกัยหนุนใจเราไม่ให้เราสูญเสียหัวใจแห่งการรับใช้พระเจ้าแต่ให้สัตย์ซื่อต่อไปให้เราวางใจในพระสัญญาของพระเจ้าเมื่อเราให้ความสำคัญกับงานของพระเจ้าก่อนพระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเราและอวยพรเราอย่างเหลือล้นพระธรรมฮักกัยสอนให้เราอดทนและยึดมั่นในความเชื่อในช่วงเวลาที่มีอุปสรรคมากมายเมื่อเราเผชิญกับความยากลำบากให้เราระลึกถึงพระสัญญาของพระองค์เกี่ยวกับการทรงสถิตและพระพรของพระองค์พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อต่อคำสัญญาของพระองค์เมื่อเราเชื่อฟังและวางใจในพระองค์พระองค์จะทรงนำทางและสนับสนุนเราพระธรรมฮักกัยเตือนเราถึงความสำคัญของการให้พระเจ้ามาก่อนและการมีส่วนร่วมรับใช้ในงานของพระองค์ให้เรายังคงสัตย์ซื่อในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าต่อไปโดยรู้ว่าพระเจ้าจะประทานบำเหน็จแก่ผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อของพระองค์ขอพระเจ้าแห่งการฟื้นฟูและการลื้อฟื้นชีวิตขึ้นใหม่ทรงอวยพระพรคุณครับ